สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดหลักฐานใหม่กระติกกลับมาบ้านแตงโมหลังตกน้ำแต่ไม่ได้มาคนเดียว เปิดหลักฐานใหม่กระติกกลับมาบ้านแตงโมหลังตกน้ำแต่ไม่ได้มาคนเดียว พร้อมเผยชัดยิ่งน่าสงสัย กำชับรปภไม่ให้สื่อมวลชนเข้ามาภายในหมู่บ้านด้วย ต้องบอกว่าใกล้ถึงบทสรุปเต็มทีแล้วสำหรับการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนักแสดงสาวแตงโมนิดา กับการหาคำตอบของสังคมและพิรุธหลายอย่างที่เกิดขึ้นของเพื่อนห้าคนบนเรือลำเดียวกันกับสาวแตงโม ที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มไม่ตรงกันสักที โดยหนึ่งในคนที่พุ่งเป้าคือกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมนั่นเอง ทั้งนี้มีการเปิดเผยภาพเหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุแตงโมตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำ เป็นภาพกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านของแตงโม เข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า เวลาประมาณ สามนาฬิกาสิบเจ็ดนาที รถมาสด้าสีดำของแตงโมขับนำและมีรถแอคคอร์ดสีขาวขับตาม กล้องวงจรปิดตัวดังกล่าวไม่เห็นบุคคลที่นั่งอยู่ภายในรถ เป็นเพียงแค่ขับรถผ่าน วงจรปิดถัดมาที่อยู่กลางหมู่บ้านก็ยังเห็นรถขับผ่าน บริเวณวงเวียนของหมู่บ้านมีรถมาสด้าสีดำของแตงโมขับนำและรถแอคคอร์ดสีขาวขับตาม ซึ่งไม่ได้ใช้ความเร็วมากนัก เมื่อรถถึงบริเวณหน้าบ้านแตงโม สังเกตได้มีผู้หญิงลักษณะอ้วนมัดผม สวมกางเกงสีดำขายาว เป็นคนขับรถของแตงโม จอดฝั่งตรงข้ามบ้านกระติกลงมาจากฝั่งคนโดยสาร เห็นว่ามีคนในบ้านเดินออกมาเพื่อเลื่อนรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ขยับเดินหน้า ให้มีพื้นที่สำหรับรถแอคคอร์ดสีขาวจอดได้อีกคัน ตอนนั้นกระติกก็ได้เข้าไปอยู่ภายในบ้าน แต่ก็มีผู้หญิงอ้วนเดินออกมากอดกับผู้หญิงอ้วนที่เป็นคนขับรถ ก่อนที่ทุกคนจะเดินเข้าไปในบ้านพร้อมกันทั้งหมดเวลาประมาณ สามนาฬิกาสามสิบสองนาที ผู้หญิงอ้วนและผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากตัวบ้านนางสาวแตงโม ผู้หญิงอ้วนเป็นคนขับรถแตงโมจอดที่หน้าบ้าน ได้ไปขึ้นฝั่งคนโดยสาร มีผู้ชายที่ขับแอคคอร์ดสีขาวตั้งแต่แรกเป็นคนขับพาออกไป และกล้องวงจรปิดกลางหมู่บ้านรวมถึงหน้าหมู่บ้านก็จับภาพรถแอคคอร์ดสีขาวขับออกหมู่บ้าน โดยไม่ได้มีรถคันอื่นขับตาม เวลาประมาณ สี่นาฬิกาห้านาทีรถของกระติกซึ่งเป็นยาริสสีขาวจอดอยู่หน้าบ้านของนางสาวแตงโม มีกระติกเป็นคนขับด้วยตัวเอง ขับออกจากหน้าบ้านแตงโม ไม่ได้มีใครขึ้นรถด้วย ออกไปเพียงลำพัง ทั้งนี้ในวันเกิดเหตุช่วงกลุ่มเพื่อนแตงโม ได้เข้ามาภายในหมู่บ้าน รปภ.บอกว่าจำได้ว่ากระติกกำชับว่าไม่ให้สื่อมวลชนเข้ามาภายในหมู่บ้านด้วย ด้านพนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเปิดเผยว่าจากลักษณะผู้ชายคนขับรถแอคคอร์ดสีขาวตามหลังรถมาสด้าของแตงโมเข้าไปภายในหมู่บ้าน ช่วงที่มีการแลกบัตรเข้าหมู่บ้านนั้นมีการลดกระจก โดยสังเกตว่าไม่ใช่นายปอ เพราะระดับนายปอซึ่งมีเงินและมีฐานะที่ดีกว่า คงไม่ขับเพียงรถแอคคอร์ด แต่จำรูปร่างได้ลักษณะอ้วนเล็กน้อย หุ่นสันทัดขาว แต่ยืนยันว่าไม่เคยมาในหมู่บ้านแห่งนี้มาก่อน เพราะไม่เคยเจอและไม่คุ้นหน้า ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ผู้จัดการที่เป็นสาวประเภทสองลักษณะอวบ มากับกลุ่มเพื่อนเพื่อนสนิทบางคน และแฟนหนุ่มของนางสาวแตงโมเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ